สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็อยู่ท่าริมแม่น้ำโขง นี่ท่าน้ำวัดโขงเจียมปุราณวาส เป็นท่าน้ำที่สวยงามร่มรื่นครับ มีดอนสมงมอยู่เกาะกลางน้ำ เป็นท่าน้ำที่ถือว่าเป็นท่าน้ำที่ใช้ในการแข่งขันเรือยาวประเพณี หรือว่าเฮือซวงนั่นแหละครับ อย่างดีเลย เป็นท่าน้ำยาวครับ พี่น้องก็สามารถได้ยินสรรพคุณอยู่ว่าท่าน้ำแข่งขันเรือยาวประเพณีของชุมชนนาแวงนั้นเป็นท่าน้ำที่ 100% สมบูรณ์แบบมากนี่ครับ โอ้ ส่วนนี้ก็มีเรือนายแล่นนะครับ นรข วิ่งอยู่ครับผม มันเป็นดอนสมโงมครับพี่น้อง ดอนสมโงม น้ำขึ้นครับช่วงนี้ น้ำขึ้น น้ำขึ้น นี่ เรือนรข วิ่งด้วย นี่ครับ ใครอยากมาเที่ยวก็เชิญนะครับเด้อ นี่ท่าน้ำริมแม่น้ำโขง ชุมชนนาแวงครับผม สวัสดีครับ